ทดสอบชี ของประเทศไทยเป็นผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันเรียกว่า Balance Bike Thailand ประธานที่ปรึกษาอาวุโสบริษัทที่บูชายคอฟฟี่เผาที่ต้องบอกได้เลยครับท่านผู้ชมครับ ที่ต้องบอกได้เลยครับท่านผู้ชมครับนักกีฬา 410 หมายเลขโอกาสนะครับในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ถือว่าเป็นสนามแรกนะครับถือว่าเป็นสนามแรกของปีการแข่งขัน 2560
เอาคนขี่จักรยานไม่เป็นมาติดได้ปะ
ในขณะนี้ท่านได้เดินทางมายังบริเวณพิธีเปิดอย่างเป็นทางการร่วมกับผู้บริหารภาคส่วนครับที่ผมเรียนจากการแข่งขันหนูน้อยขาไถชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานเป็นประธานร่วมกับ หนูน้อยขาไถเดินทางมาจากทั่วประเทศไทยตั้งแต่สุไหงโกลกตั้งแต่เชียงราย
ตลาดนอนรามก็ใส่ผ้าไทยให้เธอใส่เธอก็
ทรงจำดีๆกับบรรยากาศที่อบอุ่นไม่เป็นไรอยู่ตรงไหนมาให้กำลังใจกับลูกหลานเรามาให้กำลังใจกับนี้เริ่มแล้วทำให้บรรยากาศของความอบอุ่นที่นี่วันนี้นะครับขอบคุณจะมาจากไหนผมเข้าใจว่าสุไหงโกลกก็แค่ปากซอยมาที่สวนกมลทุกภูมิภาคของประเทศไทยวันนี้โอ้โหเราจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความน่ารักและความเก่งนี่นะครับลูกหลานเราต่อไปเขาจะเป็นคุณหมอเขาจะเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นครับ เราได้เปิดโอกาสให้กับเด็กๆนะครับเชิญเลยแฟนจักรยานครับครั้งหนึ่งในชีวิตและเมื่อขี่ครบ4สนามไอหนูน้อยขาไถกีฬาจักรยานในประวัติศาสตร์การเริ่มต้นและการต่อยอดของการมีหน่วยงานมีองค์กรต่างๆที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มนะครับ ครับเชิญเลยครับทุกทีมทุกชมรมทุกสโมสรนะครับอยากเห็นเหลือเกินครับวันนี้โอ้พี่อาร์มเก็บหน่อยครับนี่เลยครับรอยยิ้มความสวยความหล่อความสดใส ชี ที่กรุงเทพมหานคร เชิญครับ โรงงานฟุตบอลไทยสปอร์ติ้งฟู้ดจำกัดคณะกรรมการบริหาร
ศรี นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย และคุณนายประธานกรรมการ บริษัท ท่าน ผู้ปกครอง แล้วก็ผมด้วยนะฮะไม่ใช่เฉพาะของวงการ กีฬาจักรยาน สำคัญในชีวิตของผู้ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยมีโซ่มีอะไรเงี้ยนะขับเคลื่อนเรื่องของกีฬาจักรยานขาไถทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเกินเพราะไม่รวมที่ทั้งแปลงนะรวมเฉพาะที่ดินที่ใช้เนี่ยนะครับ แล้วก็ ความหมายก็คือว่าเสียสละทุ่มเท พี่ป้าน้าอานะพาลูกหลาน เป็นผู้ใหญ่ที่มีวินัย มีน้ำใจที่รู้จักแพ้รู้จักชนะ ที่เป็นอะไรของชีวิตที่สำคัญครั้งหนึ่งนะผมเองก็น้ำใจนักกีฬา เป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคมและยังช่วยกับครอบครัวแล้วก็ สมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยหรือพี่หมึกแล้วก็คณะกรรมการบริหารทุกท่านนะครับผมเองก็ขอเอาหน้านี้ล้มเย็บได้ตั้ง80 เข็มนะ <laughs> ก็เลยให้เป็นที่ปรึกษาสมาคมแล้วก็ชวนมาเป็นประธานเปิดงานนะความเข้มแข็งในเรื่องของจิตใจกล้าหาญร่างกายจะได้พัฒนานะ
พร้อมกันพร้อมแล้วหนูน้อยขาไถครับ5 4 3 2 1ครับยกมา ท่านกมลโชคไพบูลย์กิจครับ ประธาน บริษัทโรงงานฟุตบอลไทยจะไปต่อยอดที่นะครับเขตปกครองต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นอบต.เรานั้นได้มีนักกีฬามอบแจกันดอกไม้แล้วนะครับมอบกรอบเสื้อที่ระลึกนะครับให้กับ ทำให้เด็กๆนั้นได้มีสนามการแข่งขันรองรับ มหกรรมกีฬาที่จะเกิดขึ้นทั้งในระดับประเทศแล้วก็ในระดับนานาชาติดีครับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญครับจะได้มอบโล่ขอบคุณให้กับหน่วยงาน การแข่งขันในวันนี้ จากบริษัท MR กมลสวน FPT ที่นี่ ไทยสปอร์ติ้งฟู้ดจำกัดมอบของที่ระลึกให้กับทางท่านประธานให้กับท่านสุทธิพงศ์ครับเป็นเสื้อที่ระลึกเป็นสัญลักษณ์งาน ท่านได้เข้ามาดูแลท่านมาให้การสนับสนุนมาส่งเสริมครับ ทุกๆครั้งที่เกิดกิจกรรมดีๆที่นี่ครับท่านมีโอกาส ท่านพิมลสัตบุตรนะครับท่านนายแพทย์เอก ท่านสกวิรัต มีชัยนันท์ครับ ท่านบอกว่าอยากเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงขาไถนะครับ นะเดี๋ยวท่านจะได้มาร่วมบันทึกภาพขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ให้เดี๋ยวท่านประธานพร้อมกับ ตั้งใจหน่อยชูมือหน่อยชูมือหน่อยจ้า อย่างงงๆครับอย่างงงๆชุดแรกชุดนี้โดยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเตรียมพร้อม 5 2 1พี่บอยครับพี่บอยแต่เลยครับอะไรมันดังมากครับ ครูครับลงบ้านดีกว่าจะจับให้อยู่นิ่งๆสัก3 วินาทีนี่โอ้โหกัดลิ้นตัวเองตายดีกว่า <laughs> ไปครับนะขวดนมต้องเข้าแล้วแบบนี้นะครับนะ
เสียงแต่ครับน้องร้องกันหมดเลยครับ ผู้ปกครองพาน้องๆเข้ามาเลยครับ เลือกเลยลูกมา มาเลยครับคันต่อไปครับมาเลย
เด็กโตนะ แล้วที่มันเห็นอยากทำตาม อันนี้มันเริ่มไอ้นี่บางทีมันกลัว เห็นคนเยอะ
โอเคครับนี่ก็เป็นการปล่อยตัวครับการแข่งขันสำหรับน้องๆขาไถครับในสนามนั้นจะมีอาลีฟครับมี คุณพ่อคุณแม่เรียกมือดักกวักมือเรียกครับในวัย1 ขวบ 8 เดือนถึงพ่อคุณแม่ครับ
ครับรุ่นต่อไปเตรียมตัวเลยครับ
เออน่ารักดี
นี่ฮะนี่ เป็นกิจกรรมของเด็กๆครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่นะฮะ ก็ สามารถเป็นโค้ชนะฮะแนะนำน้องๆได้นะว่าเวลาทำความเร็วทำอย่างไรเวลา และน้องงานและน้องคุณฮะ ขึ้นมาครับเรียกมือดักกวักมือยังเป็นภารกิจของคุณพ่อคุณแม่ครับ คุณพ่อคุณแม่ต้องคือการเป็นโค้ชครับคือการดึงก่อนวัย9 ขวบครับเพราะว่าหลังจาก9 ขวบแล้วนะน้องๆเนี่ยจะมีการสลายไซแนปที่สมองส่วนหน้านะครับ ส่วนไหนที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยน้องก็จะสลายออกไปเพราะฉะนั้นในส่วนของวัย1 ขวบถึง9 ขวบใส่ให้เต็มที่ครับเล่นให้สนุกเล่นให้มีความรู้ครับและตอนนี้อันดับแรกเลยนะที่น้องๆเนี่ยควรจะมีฝึกเอาไว้ครับเพราะว่าช่วยเสริมสร้างทักษะต่างๆได้จริงๆฮะ แล้วก็แต่ยังใส่แพมเพิร์สมาแข่งขันกับเราเลย นะครับก็ฝึกความมุ่งมั่นครับ ฝึกความอดทนคนกรุงเทพครับ ในสนามนะฮะสนามแข่งขันจักรยาน BMX ครับสนามฟุตซอลกลางแจ้งสนามกีฬาแบดมินตัน สนามบาสเกตบอลสนามกีฬาเดินวิ่งวิถี ชื่อหน้ารถ B210 น้องตุนนะครับ B207
กรณีที่2นักกีฬาท่านแข่งขันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เข้ารอบไม่มีอยู่ตรงโน้น หนึ่งท่านอยู่ตรงนี้เสียเวลาและเสียโอกาสนะครับไปรับรางวัลก่อนและขอความร่วมมือนะครับสนามแรกของปีไม่เป็นไรเรารับเวทีนี้เป็นของคุณ เหรียญพระราชทานช่อดอกไม้ผู้ใหญ่ใจดีช่างภาพมืออาชีพรอต้อนรับท่านอยู่นะครับขอความร่วมมือนะครับ เราจะได้ทำความเข้าใจตรงกัน
ครับที่เข้าแข่งขันแล้วนะฮะ จุดลงทะเบียนฝั่งทางด้านหน้าฝั่งทางด้านนู้นนะฮะ น้องวรวัฒน์แล้วก็น้อง ป้องป้องนะฮะ ป้องป้องหรือปุงปุงB212 ครับ B212 ครับ ล็อกท่านต่อไปนะ B เดี๋ยวขออนุญาตทีนี้
เป็นไทย เป็นไทยตามแม่มาเลย
B204 เข้ารอบที่1นะครับเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ตาม
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเราสักครู่นี้
ตรงนี้ก่อน แม่มาอยู่นี่แล้วตามแม่ก่อน
Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate.
ครับนี่ฮะโอ้โหล้มลุกคลุกคลานฮะทั้งคุณพ่อคุณแม่ฮะ แต่ที่สนามนี้ฮะลมจะไม่เจ็บมากนะอ้าวเลี้ยวผิดเลี้ยวกลับคืนมาใหม่ มาคุณพ่อมันสูงเกินไปค่อยๆลงมาหน่อยนี่ฮะก็เป็น เข้าเส้นชัยครับ คุณแม่ตามมาต่อครับอันดับที่2ครับ นี่ฮะแล้วก็ค่อยๆมาครับนี่นะเป็นการฝึกปรบมือ โอเค แม่ดูคุณพ่อฮะโอ้โหรอบนี้ คุณพ่อทั้งหมดเลยนะฮะ ดูวิธีการโค้ชของคุณพ่อครับวิ่งนำไปเลยครับวิ่งไกลๆครับเรียกมือกวักมือเรียก ไปฮะน้องวิ่งตามครับนี่ยังเป็นภารกิจของคุณพ่อคุณแม่ครับน้องแม่บางคนที่ได้ผ่านสนามหลายๆสนามเนี่ยยังไม่มีความตื่นเต้นก็วิ่งได้ดีนะฮะ แล้วก็ยังไม่หลุด กับการแข่งขันนะฮะน้องบางท่านนี่ไปมองแฟนคลับด้านข้างสนามนะก็เลยทำให้หลุดจากการแข่งขันไปหลายๆรอบครับ สมาธิดีมากครับและอันดับที่1เข้าเส้นชัยมาแล้วครับ อันดับที่1วิ่งมา อันดับที่2วิ่งมาแล้วครับอันดับที่3
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยแล้วสุดหล่อ
เรามีช่อดอกไม้นะครับมีเกียรติบัตรครับ รอกรรมการแป๊บเดียว เดี๋ยวมานั่งรอเดี๋ยวผมจะยกเวทีนี้ให้ต่อเราได้2เหรียญนะครับพระปรมาภิไธยย่อสทนะครับได้ทุกคนนะครับไปรับให้น้องไปถ่ายรูปนะครับ ลงเฟซบุ๊ก เหรียญพระราชทานพระปรมาภิไธยย่อสท ที่สมเด็จพระ
ยิ้มหน่อยหนึ่
ครับนักกีฬามานั่งรอได้เลยครับ
งสองสาม
บอลไทยสปอร์ตติ้งกรุ๊ปจำกัดแล้วก็เป็นผู้บริหาร เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เวทีที่ใครหลายๆคนรอคอยเวทีแห่ง โอ้โหมั่นใจมากครับ นี่แหละครับพระหมอเป็นรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีต่อไป ในรอบ2 ปี 1เอาละครับบรรยากาศความชุลมุนในสนามนาที ทีนั้นจาก PRT ครับ เป็นบรรยากาศแห่งความสุขสปอร์ตทุกที่ครับ แล้วก็เจ๊หงครับ ผู้ใหญ่ใจดีผู้บุกเบิกเด็กครับ วันนี้ เราเติมเต็ม
ใส่ไม่น้องลิชา น้องอัญชันกดลงไปแล้วครับหยิบขึ้นมาหยิบที่ตอนนี้ครับจะเป็นมาน้องลิชาครับจากแดนใต้ครับขึ้นมาครับน้องโปรดปานและอันดับที่หนึ่งเป็นน้องลิชาเข้าเส้นชัย อันดับที่5นะยังเป็นน้องสายไหมนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้น้องนะเตรียมความพร้อมนะอย่างเช่นกับการแข่งขันชิงถ้วยรางวัลครับในวัย3 ขวบ 1 เดือนถึง3 ขวบ 5 เดือนชาย ตอนนี้นะฮะขาดน้อง ลาพิษณพัทลุงครับ B401 กับ B410 เด็กชายทำดี เตอร์เลยน้องไปอ๋อเบเตอร์โอเครอได้ครับอ่ะเดี๋ยวรอ semi-final อันดับที่4 5 6 ไปรอบแก้ตัวครับ มา ใจเย็นๆครับเกมยังไม่จบนะโอ้โหล้มไป2คันครับ final นะส่วนอันดับ 4 5 6 อยู่แถวนี้นะฮะเราจะไปแข่ง ครับในรอบนี้นะจะมีน้องทันเดอร์ครับน้องผาสุกน้องออกัสน้องออซิสน้องอโนและน้องลาบครับ จากทีมอัลฟาเจนิกครับและตามมาต่อด้วยคิสน้องผาสุกน้องออกัสน้องอาซิสน้องอาโนและน้องลาบครับ1 กับ 2เข้ามาแล้วครับ ต่อไปฮะ รอบคัดเลือกรอบ น้องฮันเตอร์428ครับน้องภูริมาไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะจะขออนุญาตรายชื่อ ฮันเตอร์จากคิสเพย์ไบครับ ทีมคิสอ่ะอยู่ค่ะอยู่ค่ะไถมาไม่เอ่ย ทีมสายขาไถครับว่าน้องดิจิน้องนาวาครับน้องดิจิครับ โอ้โหแล้วนี่ฮะ น้องสเตรงเนี่ยฮะ ตามตัวนี้น้องภูริฮะอ่ะอันดับ 1 2เข้ามาแล้วครับ ดูลีลา มาฮะ
นักกีฬาพร้อม ไปข้างหน้าแล้วมองข้างหน้า
Okay, ready, watch the gate.
ไปฮะ อันดับที่1 3ครับแม่ลองดูลีนะครับ น้องนักคุณนะฮะวิ่งนำขึ้นมาเป็นอันดับที่1ไว้ครับ
เปิดเลย
เป็นน้องนักคุณนะวิ่งนำขึ้นมาครับเข้าเส้นชัยอันดับที่1ฮะ
5 ไป4 1 5 ชนเกต 5เลยครับ
และน้องมาวินฮะน้องฮิตาชิน้องนโมครับตามมาครับ 4 ครับ
4 2 5 จับเลยครับลูกมา
แจ้งคุณพ่อคุณแม่อีกทีนะฮะอันดับที่1 3 เรารอไปชิง semi-final
เลขอะไรดี เลข 1 ครับไป4 2 5ไปชนเกตเลข1 เลยครับ
ส่วนอันดับ
นักกีฬาครบ5หมายเลข
เร็วนะ
5
เข้าใจไหมป้าไปรอเส้นชัยนะ
ฟัง
มองโค้งไว้นะพี่เคน
ฟังกติกาแล้วนะ
Random start. Riders ready, watch the gate.
ไปครับในรอบนี้นะจะมีน้องเคนครับน้องพบครับ
Okay, riders, random.
น้องฮาคิมน้องเคนน้องพบน้องฮาคิมน้องพิมวิ่งกันมาไม่รอเพื่อนเลยนะฮะ นี่ครับกับสนามปั๊มแท็กลงมาแบบนี้ครับมาสนุกสนานและมีมาด้วยรอยยิ้มสม่ำเสมอโอเคเข้ามาอีกหนึ่งท่านมา ครบ1 เดือนถึง3 ขวบ 5 เดือนชายครับรอบคัดเลือกเราเสร็จแก้ตัวนะฮะสำหรับในรุ่นวัย3 ขวบ 1 เดือนสนามกันสักครู่หนึ่งครับ สนามสวนกมล สวนกีฬากมลสปอร์ตพาร์คแห่งนี้นะครับ รางวัลนะครับพระราชทานครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะฮะและเป็นเกียรติประวัติแก่ตนเองและวงตระกูลสืบไปครับนี่ว่าเหรียญนี้เก็บไว้ดีๆครับในอนาคตภายภาคหน้าคนนะน้องได้ดูตอนโตนะว่าโอ้โหคุณพ่อคุณแม่พาหนูมาแข่งขนาดนี้เลยล่ะคะเนี่ย สู้นะกับสิ่งต่างๆรอบข้างนะภายในสังคมนี้ครับ ไป ป้าครับที่ควรมีไว้ติดบ้านเพราะว่าเป็นกีฬาแรกเลยนะที่สำหรับน้องๆในวัยเด็กหัดเดินเนี่ยได้มาร่วมสนุกพิเศษมากครับ เพราะว่าเขาจะช่วยกล้ามเนื้อส่วนขาเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่ รวมถึงทั้งน้องได้ยังไงรู้สึกยากลำบากและมีด่านต่อๆไปให้น้องฝ่าฟันได้ไปเรื่อยๆครับสมองของน้องๆนะจะมีการสลายไซแนปหรือวงจรประสาทที่ไม่ได้ใช้ออกไป เพราะฉะนั้นให้น้องได้ฝึกคิด ย้ำอีกทีนะให้คุณพ่อคุณแม่นะแจ้งน้องหน่อยนะ2 อันดับครับรอบแก้ตัวของ
Start.
ในรอบแก้ตัวครับรอบนี้ฮะขอ2 อันดับครับ น้องโบเก้ฮะน้องดีเจนะฮะน้องกวินนะครับ ไหลมาไหลมา น้องอาซิดครับน้องอโนฮะ มาขอ2 อันดับมาแซงเพื่อนได้ไหมประคองรถดีๆครับเลี้ยวมาหน่อยเลี้ยวมาหน่อยโอ้โหเลี้ยวไกลไปฮะพอตีวงไปเสร็จปุ๊บนี่วิธีการฝึกขาไถน้องต้องพลิกยกจักรยานขึ้นไปได้2 อันดับครับ เข้าเส้นชัยมาฮะส่วนอันดับ3
4 2 3ครับ4 2 3 5พร้อมมองข้างหน้าเลยลูกให้ผ่านเส้นสีเหลืองก่อนนะครับแล้วค่อยปัด
Okay, riders, random start. Right.
ไปครับขอสองอันดับครับนี่มองเพื่อนแน่นอน มาฮันเตอร์ครับขึ้นมาครับ มาภูริฮะขึ้นมาครับสองอันดับสองอันดับสองอันดับไหลไปไกลหน่อยนิดนึงฮันเตอร์ไม่รอเพื่อเป็นอันดับที่สองเข้าเส้นชัยครับ อันดับตัวรอบต่อไปครับ
Watch the gate.
รอบนี้นะในรอบแก้ตัวครับ มองข้างหน้าฮะอ่ะกลับขึ้นมาครับ อันดับที่หนึ่งนำขึ้นมาได้นะฮะอันดับที่หนึ่งนำไกลแล้วนะครับอันดับที่สองไล่กันมาครับอันดับที่สามขอแซงได้ไหมฮะ ขอเร่งเครื่องหน่อยได้ไหมครับโอ้โหแล้วตอนนี้1 กับ 2ยังไง1 กับ 2ยังไงแล้วตอนนี้ยังไงอันดับที่ทีม SVB เข้าเส้นชัยครับอันดับที่หนึ่งฮะ
7เข้ารอบครับ
Final ครับ ในรอบนี้น่าจะมีน้องโบเก้น้องเบตเตอร์ น้องปาชู
Watch the gate.
ไปครับน้องโบเก้ครับน้องเบตเตอร์น้องปาชูน้องบาวานน้องทันเดอร์น้องอาซิสครับ ส่วนอันดับที่4 5 6รับเหรียญพระราชทานครับอันดับที่1 ถึง 3ครับแม่ดูสีหน้ามุ่งมั่นครับ น้องปาวานครับ ตามมาต่อด้วยน้องเบตเตอร์ครับ โอ้โหหัวหน่อยหัวตะแนนเร่งขึ้นมาครับอันดับที่1เข้าเส้นชัยอันดับที่2เข้าเส้นชัยและอัน final
รอบต่อไปเลยครับ
ไปครับ ในรอบนี้น่าจะมีน้องออกัสครับน้องลาฟครับน้องนาวาน้องภูฉานครับและน้องฮันเตอร์ฮะ3อันดับครับอย่าโค้งไกลไปแม่พอโค้งไกลขึ้นมาเป็นที่1ครับ3อันดับลูก3อันดับลูกเล่นขึ้นมาครับเล่นขึ้นมาครับน้องฮันเตอร์ครับน้องภูฉานครับน้องนาวาฮะน้องลาฟและน้องออกัสครับ อันดับ1 ถึง 3จะเป็นใครเล่นขึ้นมาไปครับในรอบนี้น่าจะมีน้องดิจิครับน้องภูลีครับ น้องมาวินครับน้องนาคุณและน้องนาโมครับแข่งขันกัน5ท่านครับขอ3อันดับครับโอ้โหแล้วรอบนี้นะลองดูลีลาครับการแข่งขันนั้นนโมฮะ ภูริน้องดิจิครับเร่งมาหน่อยครับ3อันดับ3อันดับโลก ไปฮะอันดับที่1วิ่งขึ้นมาครับนำมาไกลๆเลย อันดับที่2ครับแม่กำลังขึ้นเนินอยู่ฮะ น้องเคนครับน้องพบครับ น้องบินดินฮะ น้องฮิซาชิครับ น้องโอดินฮะ โอ้โห5ท่านครับแม่เป็นน้องเคนนะวิ่งนำขึ้นมาเป็นอันดับที่1ครับ วันรอบนี้นะ คุณพ่อคุณแม่เตรียมดื่มเตรียมพลังนะให้กับน้องๆเลยนะ ดื่มน้ำดื่มนม แจ้งคุณพ่อคุณแม่ทีนะรอบนี้เป็นรอบ semi-final รอบที่1
Riders ready, watch the gate.
ไปครับในรอบนี้จะมีน้องเบเตอร์ครับน้องปาวานน้องทันเดอร์น้องออกัสครับน้องนาวาและน้องปาทูครับ จะเป็นใครเข้ารอบชิงถ้วยรางวัลขออันดับที่1 3แม่เบียดกันขึ้นมาเบียดกันขึ้นมาอย่างนี้ได้ยังใช้ได้ไหมอันดับที่5 6 7ขึ้นมาได้ไหมอันดับที่1เลี้ยวโค้งมาครับเข้ามาถึงตรงโค้งสุดท้ายทางสุดท้ายสุดท้ายลงเดินมายังไม่มีใครล้มและอันดับ1ถึง3เข้าเส้นชัย ไปครับในรอบนี้น่าจะมีน้องมาวินครับน้องนาคุณน้องนโม น้องโอหยิบขึ้นมาฮะ โอ้โห มาครับในรอบนี้น้องนโมน้องนคุณน้องมาวินครับจัดอันดับที่1ถึง3ให้ได้ครับอันดับที่1ถึง3ไม่ได้โอ้โหมารอบนี้ครับอันดับ1วิ่งไม่ไหลมาธรรมดาแต่3กับ4 3กับ4 3กับ4แม่ นิดเดียวเองฮะ บรรยากาศนะที่คุณพ่อคุณแม่นะก็เขาเรียกว่ากำลังไงเลี้ยวโค้งยังไง ไปครับ น้องเบเตอร์ครับน้องปาวานน้องทันเดอร์ครับน้องนักคุณครับน้องเพชรและน้องพบครับมาจับอันดับที่1ถึง5เร่งขึ้นมาครับอันดับที่1ครับใครจะได้อันดับที่1น่าจะทำครับอันดับที่1 เอาขอ1 2 3 4 ขึ้นมาครับแล้วโอ้ย มา1กับ2เบียดกันมา1 2 3 4 5ครับ อันดับที่
นั่งอยู่ในร่มแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงนะรอเขา confirm แป๊บนึงเขา confirm
มีผลมี ไปครับน้องมาย่าครับน้องลีดาน้องพิงโกและน้องอินครับ จัดอันดับที่1และอันดับที่2ครับเข้าชิง semi-final อันดับ3 4 5ไปรอบแก้ตัว มาหน่อยสาดมาหน่อยโอ้โหนี่นะแล้วดูลีลาน้องอินโอ้โหแอบฝึกวิทายูอยู่ที่ไหนมานี่ขาไม่แตะพื้นครับแต่ใช้หัวพัดลมเอ้าและสุดยอดครับน้องอินนะและลีลาและเทคนิคอย่างนี้ฮะ
Okay, riders, go ahead and start.
ไปครับน้องชื่นใจครับน้องบิเกล น้องเอวาครับน้องพาวฟ้าและบีเกลโอ้โหลงไปแล้วครับ หยิบขึ้นมาฮะยังได้อยู่ครับขออันดับที่1และอันดับที่2เท่านั้นนะฮะ 4505ฮะน้องมิเกลครับนำขึ้นมาเป็นที่1ครับ แม่แล้วลองดูนะเสื้อสีเขียวครับแม่เมื่อกี้ทีหนูไม่ยอมหนูต้องกลับขึ้นมาให้ได้ และเรามาดูกันครับแม่เสื้อสีเขียวจากทีม FBB บาลานไบโอ้โห ล้มไปหนึ่งทีนะแต่ดูนี่ แม่ยังขึ้นมาเป็นที่2ได้ครับ